นี่นะครับมองเขาเชียวดิน เอาตีป้าออกก่อนนะครับ เอาป้าเอาหญ้าเอาต้นไม้ออกก่อนจักหน่อยนะครับผม มองนี่นะครับ มันเคยมาขุดมาเอาแล้วนะครับ เพิ่นก็เคยเอาไปแล้วละ มาเอาอีกนะครับผมนี่ มีเพิ่นมีงบประมาณเพิ่นก็ใส่อีกนะครับ ดินก็อยู่ในหน้าเพิ่นนี่แหละนะครับ เดี๋ยว เคลียร์ไม้เสร็จเคลียร์ป่าเสร็จแล้วเฮาก็สิได้แล่นนะครับก็สิได้แล่นดิน แนวดินไปใส่นะครับ เอาไปใส่หม่อง เฮาอันขุดตอยูคาออกว่างหั่นล่ะครับ ตอนนี้ถางป่าออกก่อน มันหลายปีแล้วเนี่ยต้นไม้มันขึ้นคือเก่าแล้วนะครับ หม่องสาน้อยหม่องนี้ก็ขุดเอาดินออกไปนะครับนั่น ทั้งเทิงนี่ก็แม่นนะครับ เดี๋ยวหม่องเก่านี่แหละครับนี่ ถางต้นไม้ออกจักหน่อยก่อนนะครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผม พอเลี้ยงมันมีงบประมาณปีละ 20,000 30,000 นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ลงมาบ่อนี่ก็ ตอนนี้แล่นดินไปก็ประมาณ200กว่าเที่ยวแล้วนะครับ200กว่าเที่ยวแล้วแล่นอยู่นี่2มื้อนะครับ2มื้อแล้ว บัดนี้ อันนี้บ่อนี่ไอ้แปลงนี่สิใช้อีกประมาณนะครับ กาไว้เพิ่นกาไว้ประมาณ100เที่ยวก่อนใส่ประมาณ100เที่ยวก่อนนะครับ พอบ่พอไหนค่อยเพิ่นค่อยสิเพิ่ม คันบ่พอเพิ่นค่อยสิเติมนะครับเพิ่นค่อยสิเพิ่มนะครับ ว่าใส่ไว้ก่อนประมาณ มองไปขุดตอออกเมื่อกี้เนี่ยมันประมาณ ที่ก็ประมาณงานนะครับ งานกว่าๆนี่แหละ นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าลองใส่เบิ่งจาก100นะจาก100เที่ยวก่อนนะครับ ครับ ถางป่าออกดีๆซะก่อน ครับน้ำก็ว่าย่านนะครับน้ำก็ว่าย่านเศร้าอย่างเดียวนะ พวกขากพวกขากเลยเศร้าอย่างเดียวเลย เศร้ามาสับลงกดลง สับมุนๆทอนไว้มัน นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม